รักชนก ว่ามันไปหารักนกรักหนูว่ามันเป็น ชื่อประคองก็มี แล้วก็ชื่ออะไรนะดำรงเกียรติว่าชื่อเขาอรุณถีชุติดาว่าชื่อเธอ มาหลายคักหลายไม่ไร่คือไร่เสียงเรียงหน้าเอา
จ้า
พ่อจะพินิจพิจารณา นายสำเนียงหรือว่าคุณสำเนียงจังนายหึงนั่ง แล้วก็พ่อนพัน
จ้า จ้า
แล้วก็พ่อนวิถีแล้วก็พ่อนจากพอไม่เมื่อ เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมันสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลร่องให้ทองไหลมา ให้สมหวังตั้งใจที่คิดไว้เด้อลูกเด้อพอจะสิประทานให้เมื่อทุกผู้ทุกคนมาสิซื้อได้บ่เท่านั้น เอาหมาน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 
สา
สาธุสาธุ
จ้าปู่สาธุ
ธุสาธุปู่
หมานแล้วล่ะอีนั่งกองกอง
จ้าปู่
พอว่าหมานแล้ว
จ้า
หมานแค่แม่เนาะ
ยังทันได้หมดเลยจ้าปู่
หูจักแล้วว่าบ่เหมือนงานน่ะ
จ้านี่จ้าปู่เพิ่นถืออาหารแลงมื้อคืนจ้า
อาหารแรกเมื่อคืนนี่ว่า 990ว่า
เพิ่นถวาย10,000 บาทจ้า
ผู้เดียวจังว่ามือหนึ่งล่ะ
จ้าโสภาจ้ะ
มาโฉกมาหมานค่ะ
เพิ่น
โชผ้า
เพิ่นถือตรงๆจ้าปู่
กระตรงนั่นล่ะพ่อก็บอกตรงเนาะพ่อไม่ได้บอกเบี้ยวนะพ่อบอกตรงนะได้ตรงค่ะหลายอีพ่อ จังมันหักอีพ่อว่าค่ะ อีพ่อคือน่ารักว่า พ่อได้ยินคนหย่องเมื่อคืนพ่อบ่นอนเมื่อคืนนะ รองานอยู่
ย่องเขาหน้าห้องนะปู่
รอเมื่อคืนเมื่อบ้านอ่อมเฮียนอ่อมช่าง ได้ยินแต่เสียงลูกเสียงแล้วโอ้หักอีพ่อหลายว่าค่ะเปิดเมื่อคืน ผัวจึงบ่ได้นอนผู้ละคนเขามานอนทางนอกเขาอยากไร ก็อยากไรไรแต่มันเป็นบ้านะกระดอกกระเดือว่าค่ะ ว่าเมียเป็นบ้า พอดีจะของถือได้บาท บาทใจเถิดครับพ่อแม่เป็นหลายก็เมีย บ้านนี้เป็นหลายก็เมียเลยบาทมันเป็นจังถันได้คนขั้นบ่สัมผัสด้วยตัวเองบ่ได้เด้บ่หูรักเนาะ
จ้าปู่
ว่าอะไรจริงไม่จริงอ่ะอวยพ่อให้ คือนั่งโถผ้าเนาะ
จ้า
พอมีโฉกมีหลักมีโฉกมีหมายหัวถึงมาตรงยังคือจะถามตรงแล้วเราพอว่าสั่งอ่ะพอจะจัดให้แล้วลูกเด้อให้โชคให้มักให้รำให้รวยให้ถูกหวยตลอดไปแล้วลูกเด้อให้ถูกหวยทุกวันพูดดี
จ้าสาธุจ้าปู่
พอลูกเรียนทุกวันเนาะคือการก็กินข้าวทุกวันนะวางสั่งว่า ถามว่าอีนางเนี่ยสิมีโชคมี ถามว่าสิมีโชคไงมีโชคไงเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกำนะลูกนะให้ระวังตัวด้วยเพราะว่าจะได้เงินก้อนใหญ่
เออ
ระวังตัวนะได้เงินผู้ขาว่าขาด แห้งอย่างไรก่อนไงคะมันตกถักเนาะลูกเนาะ
จ้า
ให้ระวังก่อนเงื่อมเด้อเด้อ แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เก็บไม่เก็บเนาะลูกเนาะได้อยู่ได้อยู่อ่ะถูกถูกมันมันรำรำเรื่อยเรื่อยพอเคาะหัวให้เรา เฮงเฮงปังปังตรงนี้
จ้า
ปังแล้วนะ
ค่ะปู่
เมื่อไปบัด
ยังทันได้ว่าจ้าเจ้าเขียนทันได้แล้วปู่
โอ้ ถือว่าได้ถ่ายอีกวันเนาะคือถ่าย
มื้ออื่นปู่มื้ออื่น
มื้ออื่นจ้ะปู่มื้ออื่น
ว่ามันถือได้ถ่าคือเขียนคือว่าแม่ น้ำบักพร้าวข้าอยู่ว่าได้ถ่าเนาะ
ครับ
มือนี่เขารังมาถวายน้ำบักพร้าวหมานย้อนน้ำบักพร้าวไอ้พอว่าค่ะ
จ้ะปู่
บักพร้าวรสหนึ่ง
ค่ะ
งวดนี่ก็เอาบักพร้าวมาถวายคือเก่า
อืม
รถแก้วข้าว
แซ่บคือเก่า แสดงว่าที่ถือสามโตแล้ว แค่คือเก่าปาที่เท้า น้ำบักพร้าวมันหวานไปหนานะ
ครับผม
น่ารักขั้นหวานไปหนาถึงมีถูกมีราว ขั้นผู้ใดเอาบักพร้าวจางๆมามือน่ารัก ไม่ได้ น้ำบักพร้าวตักหวานอร่อยหอมหวาน หวานคุกมือเลย
ครับ
สำหรับลูกหลานอยากได้ถูกได้ราบได้ถูกได้ไม้ไทยวันที่ท้องเดือนหน้าพอที่ทางท้าวเวสสุวรรณ เท้าตะโลกบาลทั้งสี่แล้วลูกเนาะให้ทำเลยคือขึ้น
ครับผม
พ่อบูชาท้าวเวสสุวรรณอยากหูจักรุ่นมือพอ เว้าดีๆพอมันรุ่นไหนรุ่นไหนท้าวเวสสุวรรณรุ่นไหน รุ่นลอกเกิดบ่พอบ่แม่
<laughs>
มันรุ่นลอกเกิดคือรอบฐานหนาพอว่าค่ะรุ่นนี้รุ่นเป๊ะ
รุ่นเป๊ะติปู่
รุ่นเป๊ะ รุ่นเป๊ะรุ่นบ่ออกข้อรุ่นประทานพรโชคลาภด่วนด่วนใช้ด่วนใช้ต้อง โทรด่วนทางจองด่วนทางจองด่วนคุณได้ ทางท้าวเวสสุวรรณทางจองด่วนเมื่อนี้กลัวไม่ทันทางจองด่วน94ทางจองด่วน94ทางจองด่วนคุณดิ
อืม 94สั่งจองด่วน
ท้าวเวสสุวรรณทางจองด่วน94 94ว่าทันบาท มาว่าจังทันบาทนี่ก็ ว่าจังถือว่าผิดไผนะ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณจองด่วน94ว่าสันมันด่วนเนาะ
ครับผม
มันด่วนมันก็เลยเป็นจังถือละเพราะว่ามันเป็นรถด่วนเนาะได้แค่นี้จบข่าว
ครับ
สาธุจ้ะปู่
น่าน่ะประทานพรให้เราเด้อลูกเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานทุกคนทุกคนให้เจริญด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยจิตด้วยวาจาใจนะลูกนะ
ครับ
ลูกหลานก็จะได้อยู่ชุ่มกินเย็นเอาท้าวเวสสุวรรณไป ขอไปคล้องไปบูชาทักกระบูชาเพิ่นก็สิพระท่านพรหาย ท้าวเวสสุวรรณ9494เนาะลูกเนาะ
จ้า
จะเริ่มจะเริ่ม
สาธุสาธุปู่
งานไม่ดีได้ทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวยแล้วลูกเด้อ
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะละได้ทั้งช่องก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวแล้วครับ ครับปู่ก็ให้คติสอนใจหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับลูกหลานเนาะครับเนาะสำหรับลูกหลานท่านที่ ครับหลงผิดครับก็ ยังบ่สายครับปู่ก็บอกว่าครับ คนหูจักว่าผิดก็ยังบ่สายนะครับเด้อที่หูจักกับตัวครับจับใจไม่ได้ครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ครับ ครับกลับมาต่อนะครับเนาะครับก็ให้คติสอนใจหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับคนที่หลงผิดครับก็กลับตัวได้ครับเพราะว่าปู่เพิ่นครับมา พาลูกหลานสร้างบุญเฮ็ดบุญครับ สร้างบุญเฮ็ดบุญครับผมบ่แม่นว่าคนที่หลงผิดไปแล้วจะมาบ่มาก็กลับขึ้นมาเป็นคนดีบ่ได้ครับก็อยู่กับตัวเจ้าของครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้แนวทางครับให้คนมาทำบุญสร้างบุญครับผม ครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้ครับปู่ก็ให้แนวทางนี่นะครับเด้อครับ90ครับ90 90นะครับเด้อ90ครับกับพิจารณาดีๆครับก่อนจะลงทุนเนาะครับเนาะครับ ครับที่ไปที่มาของ90ครับที่ไปที่มาของ90เดี๋ยวจะยิ้มจะบอกให้ฟังเนาะครับเนาะที่ไปที่มาของ90ครับ แตงโมเพิ่น มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้นำปัจจัยครับ ไปร่วมถวายสร้างท้าวเวสสุวรรณหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเพิ่นพาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดล่ะครับร่วมซอยร่วมสร้างครับทั้งช่องทั้งแอดก็ต้องทำบุญคือกันครับบ่แม่นว่าจะเป็นสะพานบุญซื่อๆครับคันมีโชคมีลาภครับแบบ แม่ครูไปไสก็ต้องทำบุญสร้างบุญร่วมกับแม่ครูห้อยแขนห้อยขาไปคือกันครับผม ปู่เลยให้ แตงโมนะครับนะบวยให้กระซิบแตงโมก็ว่าได้บอก90นะครับพี่น้อง ครับ90ครับสำหรับ ปู่ว่า เว้าไปเว้ามาเนาะครับเนาะจนกว่าจะจบ จากลง จะลงหอปู่ก็เลยบอกว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณรุ่น94รีบจองด่วนครับรุ่น94รอบ เฝ้าจองด่วนเนาะครับเนาะครับ FC กับพิจารณาเบิ่งคักคักๆเด้อครับเด้อก่อนจะลงทุนครับเพราะว่าทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องให้นะครับเด้อครับ FC ท่านใดเนาะครับเนาะต้องการจองท้าวเวสสุวรรณก็โทรมาได้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ0874202481ครับ หรือว่าโทรมาบ่มีบ่ได้รับสายก็บ่ต้องนั่นนะครับเด้อทางช่องเห็นสายโทรเข้ามาเดี๋ยวจะโทรกลับขึ้นเองครับผมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ FC ท่านใดครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ ให้ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ FC ของปู่ชีปะขาวปู่ตาสำหรับสายบุญของปู่ครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง คิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนาครับผม ครับสุดท้ายนี้เนาะครับเนาะแอด ครับจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้นะครับเด้อครับทั้งช่องกกราบขอสวัสดีครับ